ช่องสกู๊ปอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Nürburgring นั่นเองนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่วันนี้เรามาอัดด้วยกันนะก็เป็นอยู่กับผมนะครับ niti_ohm นะครับวู้ฮู้
โอเคนะครับผมนี่นะครับตอนแรกนึกว่าเป็นแม่สาวน้อยมาจากไหนนะครับผมที่ไหนได้นี่เป็น
นี่ เหมือนเดิม
niti_ohm ของเราอีกแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับผม
ใช่ครับผมนี่วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เอารถกระบะวิ่งกับ Lamborghini แล้วครับผม
โอเคนะครับนี่ดูดิเหมือนจะมีคนมาท้าเราแข่งกันเต็มไปหมดเลยนะดูดินะฮะ
อุ้ย คุณมาขึ้นรถด่วนเลย
นะครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้คุณมากับแลมโบรุ่นไหนครับวันนี้
SVJ นะครับผม
โอเคครับผมสีเขียวนะครับผมโหสีแบบหวานหวานเจี๊ยบเลยนะทุกคน
คุณ ใช่
โอเค
กินน้ำเขียวเลยอะเอ้ยรถสีน้ำเขียว
อืมโอเค โอเคครับผมแล้วก็ในวันนี้นะผมมากับเจ้า Toyota Hilux นะอันนี้ไม่รู้มันเป็น Hilux อะไร Hilux Vigo หรือ Hilux Revo อันนี้ไม่แน่ใจนะหรือรุ่นอะไรใครรู้บอกผมหน่อยนะเพราะว่าใน
เออ
map เขาเขียนว่ามันบอกว่าเป็นแค่ Toyota Hilux นะแต่ผมไม่รู้ว่า Hilux ตัวไหนนะครับผม Vigo หรือ Revo นี่ไม่แน่ใจเนาะโอเคไปเดี๋ยวนี้มาลองดูกันดีกว่านะผมสนาม Nürburgring มันมีอยู่ในชีวิตจริงเนาะแล้วรายละเอียดของสนามนี้เป็นไงบ้างครับ
มีนะ ก็เหมือนเป๊ะเลยนะครับ
โอ้โหเหมือนเป๊ะเลยเนาะของจริงอยู่เยอรมันเนาะใช่ไหมครับผม
ไป ใช่ครับ ไป
สนามนี้มันมีตำนานยังไงบ้างคุณ
เออมันโหดนะผมชื่อว่านรกสีเขียวเนาะก็
โอเค โอเค
ไปกันเลย
ไปทุกคนไป3 2 1ไป โอเคครับผมมาดูกันนะครับผมเจ้ากระบะโตโยต้านะครับผม
ทำไมมันเร่งเท่ากันเลยวะ
<laughs> ใช่ไหม
เอาทำไมแลมโบแพ้อะ
<laughs> แลมโบแพ้กระบะ
เฮ้ย เอา แลมโบแพ้กระบะเอา
เอาดีเอาดีเอาดีมาเร็วครับมาเร็วครับคุณตามไม่ทันนะฮะ
ครับ
โอเคครับผม โอเค SVJ นะผมมาดูกันนะครับแต่คุณน่าจะได้เปรียบในเรื่องการเข้าโค้งอะไรพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณวิ่งนำไปแล้วเนี่ยนะฮะ มาลองขับตามแลมโบกันนะครับผม
โอ้โห โดนแปลก
อุ๊ยอื้อฮือนะ
ๆเฮ้ยโดนแสง
เรื่องกราฟิกเรื่องอะไรอย่างงี้ก็สวยดีเนาะ map นี้เนาะ
สวยเนาะดูแสงแดดดิจ้าแล้วเกิน
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
เฮ้ยทำไมเราขับกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนนี้คุณอยู่ข้างหลังผมใช่ไหม
อุ้ย ใช่ใช่ใช่
มาครับมาสนามนี้นี่ความยาวประมาณกี่กิโลนะครับ
อุ้ย 22 กิโลนะ
โอ้โฮ22กิโลเลยนะโอ้โฮเราวิ่งกี่นาทีทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะผมว่าเรา
น่าจะ6 นาทีประมาณนี้
ใช้เวลาเท่าไรนะ อ๋อประมาณ6นาทีเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับผมตอนนี้คุณวิ่งความเร็วเท่าไรครับตอนนี้
โอ้กระบะ 150 160 170
โอเคครับผม
180
จัดไปจัดไปครับ
109
โอเคครับ โอเคครับผมมาดูกันนะครับผมตอนนี้ Lamborghini นะครับผมแซงกระบะซิ่งของเราไปแล้วนะครับผมนี่แลมโบเราทำความเร็วได้ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ
200 ของคุณเท่าไหร่
โอ้โฮดู ตอนนี้ผม230ครับคุณตอนนี้
อ๋อ โอ้ย
โอเค มาครับระวังหน่อยนะครับโอ้โหรถเด้ง <chuckles> รถเด้งไปครับผมยังไปต่อผมยังไปต่อได้ผมยังไปต่อได้
ความยัง
ไปครับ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 
มีคนคว่ำนะ
อ้าวคุณคว่ำไหมอ๋อไม่ได้คว่ำเนาะเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้เนาะโอเคครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมว่า
ไม่ อ่ารถหนี
จะเป็นยังไงนะครับผม กระบะซิ่งนะครับผมมา ดูกันนะคันนี้ top speed
อึ๊บเอาอีก
เดี๋ยวรออุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจอดรอเดี๋ยวผมจอดรอเดี๋ยวผมจอดรอผมจอดรอไปครับคุณ
คว่ำ
ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้ดูนี้มีตรงนี้มีคนคว่ำเต็มเลยนะทุกคนเห็นไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแลมโบดีกว่านะเรามาขับฮูลาแคนกันดีกว่า
โอเคครับจัดไปจัดไปมาเดี๋ยวผมจอดรอตรงนี้นะฮะ
โอเคไปคุณไปเลย
อ่ะมาคันนี้คุณคันส้มนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคคุณชะลอให้ผมหน่อยนะโอเค
โอเคนะ
ไปครับไปครับไปครับมาซัดโค้งกันดีกว่านะครับผมมันมีตำนานนะครับซัดโค้ง180เหมือนใครนะครับ
เหมือนใครสักคนเนี่ยครับซัดคง180ครับ
<laughs>
<laughs> ซัดคง 180
โอเคครับช่างมันช่างมันช่างมันวันนี้เราขับรถเข้าป่ามาหาอะไรกันครับวันนี้
มหาเสือ
อ๋อเสือ <chuckles> เสือลาดพร้าว
เอ้ยเสือกำแพง
<laughs> เสือบอกว่าอะไรเสือบอกว่าอะไรไหนคุณทำเสียงเสือให้ฟังหน่อย
เสือ เธอ ไปหาได้ไหม
<laughs> ไปหาที่รถชนเลย
เอา โหแล้วขับ
ไปหาได้ไหม เขาเป็นเสือ
เสือเสือได้เหรอ
<laughs> พอแล้วครับเสือแห่งเนอร์เบิร์กลิงเนาะ โอเคครับผมไปครับไปครับ
<laughs> เราขับอโลลี่จัดเลย
อืมใช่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 พอคุณเล่นมุกเสือเนี่ยผมชนไม่หยุดเลยเนี่ยมันฮาจัดเลยไง
คุณอยู่ไหนแล้ว อ๋อ
นะครับผม
เรามาดูดีกว่ามีรถอะไรนะขับอีกไหมเนาะ
มาครับ เดี๋ยวคุณรอผมก่อนนะพอดีว่าตอนนี้ผมสติหลุดเลยนะสมาธิการเล่นเกมผมไม่อยู่เลยนะตอนเนี้ย
เออผมหารถกัน
มาครับมาครับเดี๋ยวมาซัดโค้งกันเลยดีกว่านะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์สี่นะฮะตอนนี้คุณอยู่กับแลมโบส้มนะโอเคคุณมากับปอร์เช่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปอร์เช่ตัวไหนอะครับ
ที่ที่สามเอ้ยผมเปลี่ยนรถดีกว่าไม่อยากขับแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะเพราะผมรู้ว่ายังไงรถคุณก็กินผมอยู่แล้วเนาะ
ไม่ทัน
อ๋อเหรอไม่ทันเหรอกระบะผมจูนมาแรงเหรอ
ไม่ทัน เออ โอ้ของคุณโคตรแรงอ่ะ
จริงปะเอาดี
จริง เออ
โอ้ยแต่ขับกระบะนี่เพลินดีเนาะ
ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยคุณเบรกรอผมหน่อยเดี๋ยว
โอเคครับนี่ผมชะลออยู่ที่ความเร็วร้อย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 หนึ่งเก้าสิบเลย 195เลยนะ
โอ้ยโคตรโอเคโคตรเราขับเทสลาเนาะโคตรกากเลย
จริงปะเทสลากากเหรอ
เออเราโคตรกากเลย
อืม
ไม่ใช่ของจริงนะในเกมนะ
เออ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 หมายถึงในเกมเนาะของจริงรถมันดีเนาะ
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยโคตรกากอะคว่ำอย่างเดียวเลยโอ้ยท่านผู้ชม
<laughs> คุณเปลี่ยนรถเถอะแสดงว่า
เออ
โมเดลในเกมเขาน่าจะทำมาไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมลองขับเฟอร์รารี่ดีกว่า
มาครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเฟอร์รารี่ปะทะกระบะนะฮะโหลองดูวันนี้ใครจะมากินกระบะได้บ้างนะฮะทุกคน
ขอขับ อ๋อขับ812 นะ
มาดู มาดูกันนะครับผมโอเค
อุ้ย ไปไปไปโอ้โคตรเสียเวลาเลย
โหผมว่ากระบะคันนี้นี่เข้าโค้งคมจัดอะ
โคตรคมอะโคตรโหดอะแลมโบวิ่งยังเหนื่อยอะ
<chuckles> จริงป่ะ
จริงคุณอันนี้คุณอยู่ไหนแล้ว
แต่ว่า อันนี้ผมอยู่โค้งที่มันเป็นโค้งหลุมแหละ
อ๋อโอ้โคตรไกลเลยคุณต่างกันลิบลับอะเออ
จริงป่ะ กระบะผมมันแรงขนาดเลยเหรอ
จริง
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวขอซัดโค้งก่อนนี้อันนี้ผมเป็นโค้งช่วงขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้
ซัดโค้ง180อะครับ
ใช่ครับซัดโค้ง180 <chuckles> รถอะไร
180
X6 อะ X6
ใช่
<chuckles>
มีด้วยนะ
อืมมีในเกมใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัว 40i ป่ะครับ
อันนี้ตัว60 เลย
<coughs> อ๋อตัว 60 เนาะ <coughs> ในไทยนี่ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม60
ปี 12 มีแค่ซีรีส์760 Li
อ๋ออ๋อโอเคครับ
ไม่มีนะ
โอ้ยตอนนี้ผมอยู่โอ้ยซัดโค้งซัดโค้งแล้วรถมันชน
อืม
<chuckles> ซัดแรงไปหน่อยนะครับโทษทีนะครับรถชนเลยนะ
โอ้โห โอ้ย
โอเค นี่นะครับทุกคนว่าไงครับใครอยากลองมาเล่น map Nürburgring นี่ ลองมาดูนะครับผมว่ามันค่อนข้าง
สนุกดี
มันค่อนข้างโหดเลยนะ
โอ้ย
คือแบบ หัด skill การขับรถนะ
ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยเราจะโดนแซงแล้ว
นะ ใครแซงคุณใครแซงคุณ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเราแซงคืนละผมโหดผมโหด
โอเค
โอ้ย
ตอนนี้ผมมาด้วยความเร็ว160ครับตอนนี้
โอ้โหคุณวิ่งตั้ง160กระบะคุณโหดมากเลยอะ
เออ กระบะผมนี่ไปจูนร้านไหนมาเนี่ยร้านสคูปป่ะเนี่ย
ร้านสกูปอะสกูปมอเตอร์สปอร์ต
แม่งจูนโคตรโหดอ่ะ นี่ผมอยู่ที่โค้งหลุมที่2แล้วครับตอนนี้ โอ้ยมันจัดอ่ะแล้วผมขับกระบะโคตรมันนะเดี๋ยวคลิปหน้า
โอ้โหคุณอยู่หลุมสองแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวคลิปหน้าคุณต้องมาวัดกระบะตัวผมนะคุณจะได้รู้ว่าแบบเนี่ย skill การขับใครแบบเป็นไงนะฮะ
โอ้โหคุณโหดอยู่แล้วอะ
ใช่ไหม <chuckles> นี่ผมทางตรงยาวแล้วตอนนี้ผมทางตรงยาวแล้ว
โอ้โห ผมเพิ่งถึงหลุม
จริงป่ะหลุมแรกเหรอ
ไม่ไม่หลุมสองหลุมสอง
อ๋อหลุมสอง
โอ้ โหหลุมแรกทุเรศเกิน
แสดงว่าตอนนี้ผมถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คุณชิดขวาแล้วก็เข้าตรงร่องนั้นเลยเอ้ย
อ๋อลองโอเคถึงแล้วครับถึงแล้วครับผมถึงจุด
ชิดขวาเออ เข้ายัง
spawn แล้วครับตอนนี้
โอเค รอผมด้วย
โอเคสรุปวันนี้เป็นไงครับวันนี้
คุณรอเฝ้าผมเข้ารอจากทางเข้านะเดี๋ยวผมเข้าไปเร็ว
โอเคครับโอเคครับมาเดี๋ยวผมจะรอดูครับคุณ
ๆถึงแล้ว
สนามนี้น่าไปเล่นในชีวิตจริงเนาะรายละเอียดอะไรเงี้ยเขาทำ
10 9 8 7
7
โห
6อู้ยเฟอร์รารี่อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นครับคุณ
โอ้ยพังเลยโอเค
เกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นอะนะฮะ
น็อกไปแล้วอ่ะ
โอเคครับผมก็สำหรับในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับผมกับ niti_ohm ในวันนี้ที่สนามเนอร์เบิร์กลิงนะครับผม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
วันนี้ ครับขอตัวลา